ถ้าผมได้เป็นนาคหลวง
เดินตีโค้งไปธรรมชาติก็ได้
ถ้าเองไม่ได้ขึ้นสุนทรพจน์เองจะเสียใจ
อาจารย์เดินมาจากหลังแล้วเดินตีโค้งไปธรรมชาติไม่ต้องเป๊ะ
ไม่เสียใจเพราะว่า เรา
ครับผม
รู้สึกดีใจแล้วที่อาจารย์เลือกมาให้เป็นตัวแทนมาฝึกซ้อมพูดสุนทรพจน์
ลูกเนรครับอาจารย์หยุดแป๊บนึงครับ เดี๋ยวอาจารย์อาจจะดู ลูกเนรซ้ายขวา
ส่งพัดมาดีๆนะ
วิ่งมาหา
เดี๋ยวพ่อจะเอาฟาดหัวพี่
ตรงนี้นะครับตรงนี้ครับตรงนี้ครับเนี่ยอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะ สองคนที่พูดตัวแทนมาคู่แรกครับนะ อย่าเดินตัดหน้านะครับ ให้เดินอ้อมข้างหลังมานะครับ สายตา มองเหลือบมองอย่าก้มมองหานะ ยืนให้แม่นๆนะครับให้ปลายเท้าเราพอดีกับจุดให้อยู่ระหว่างนิ้วโป้งพอดีนะ สบายครับทุกคน ส่งยิ้มด้วยนะส่งเดี๋ยวให้ตรงนะครับกลางตรงนะครับ เอาไหม ทีนึง ประมาณนี้นะ โอเคขึ้นเลยลูกขึ้นเลย ตะกี้ลูกเรียนองค์แรกฝั่งนี้นะครับแก้ไขนิดนึงตะกี้ลูกเรียนเดินมาถึงตรงนี้ปุ๊บลูกเรียนหันพัดอย่างนี้ลูกเรียนเดินมาอย่างนี้ถอยหลังมาถอยหลังมาตะกี้ลูกเรียนเดินมาตรงนี้แล้วหมุนอย่างนี้ โอ้โห พัดอยู่ในระดับหน้าของเรานะครับ อย่าไปพิงไหล่นะครับพิงไหล่ปุ๊บมันจะไม่ตรงนะครับ ต้องตั้งก่อนนะ โอเค นะครับให้พัดอยู่ในระดับเนี่ยหน้าเราจมูกเราดีนะ พูดดี
พวกเราทั้งสองรูปพร้อมทั้งทีมงานทั้งสองข้าง จบประโยค 9เมื่อใดจะต่อประโยค 10ทันทีครับ
นะเมื่อจบประโยค 9 เมื่อใดจะต่อประโยค 10 ทันทีครับ ประโยค 10 นะครับประโยค 10 ปึ๊บ ต้องแม่นนะอย่าให้อย่างนี้นะโอ้โหอย่างนี้อายเลยนะนี่ต้องอย่างนี้นะครับเป๊ะนะ คือลุงเนนหมุนไปข้างหน้านะหมุนคว่ำไปข้างหน้านะครับอย่าไปงัดขึ้นนะประโยค 10 นะครับประโยค 10 ปึ๊บ โอเค ตั้งท่าครับตั้งท่า มาณโอกาสนี้
1 2 พวกเราทั้งสองรูปพร้อมทั้งทีมงานทั้งสองข้าง
เดินไม่ต้องอย่าหยุดนานหยุดแค่นิดเดียว เดินคู่กันเท่ากัน ตัวน้ำลงอีกลงอีก ลงเลยลงเลยลงอีกลงอีกลงอีก ลงอีก ทำไมโอ้ย โอเค ขึ้นเลยลูกต่อเนื่องครับไหลเป็นน้ำต่อเนื่อง เอาละเป็นหน้าที่ของคนพูดแล้วซ้ายขวาเราต้องฟังให้ดีนะครับ
ถ้าผม ได้ประโยคเก้า ผมก็จะเรียน
อย่าลังเลดิลูกเดินต่อเลย
เรียนพระไตรปิฎกในตัว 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 เรียนพระไตรปิฎก เรียนพระไตรปิฎก เรียนพระไตรปิฎกในตัว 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 ประโยค10